วันนี้นะคะบีมพามาขึ้นเครื่องบินด้วยกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนต้องคิดถึงสนามบินแน่นอนเลย ตัวบีมเหมือนกันค่ะ สมัยก่อนบิน CLMV ตลอดเวลาเลยตอนนี้ เพิ่งจะได้มาบินเนี่ยแต่ในประเทศนะอ่ะมาถึง gate แล้วแหละ ระหว่างรอนะคะ เราก็นั่งทำงานสไตล์เรานะคะทำงานจนวินาทีสุดท้ายจ้ะแล้วก็ไปขึ้นเครื่องกันค่ะ ครั้งนี้ไม่ได้บินไปประเทศไหนนะคะ แต่บินในประเทศค่ะ ไปที่จังหวัดเลยนั่นเอง happy ดีดามากค่ะ สังเกตจากหน้าได้เลยเอามาถึงแล้วค่ะ จังหวัดเลยจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาจังหวัดเลย สวยมากๆค่ะ มาถึงก็เริ่มลุยค่ะทำงานค่ะ วันนี้นะคะเรามีสอนให้กับมหาลัยราชภัฏเลยค่ะ ซึ่งที่จริงเป็นโครงการระยะยาวนะคะ ต้องบอกว่าพี่ๆผู้ประกอบการกลุ่มนี้คือสุดยอดมากๆค่ะ เรียนรู้มาทั้งหมดนะคะ 200 กว่าชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยค่ะ และวันสุดท้ายนะคะ เราก็จับมือพาเขาส่งออกได้จริงทุกๆกลุ่มเลยค่ะ ทุกๆกลุ่มนะมียอดออเดอร์จากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ และเข้าใจช่องทางการจัดจำหน่าย ตั้งแต่ต้นน้ำเลยว่าทำยังไงบ้าง และถ้าต้องการทำการตลาดออนไลน์ไปเพื่อหาคู่ค้า หาตัวแทนจัดจำหน่าย หาผู้นำเข้าในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็จะเรียนกันเป็นแบบออนไลน์แล้วก็มี onsite ปะปนกันไปค่ะ แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ต้องส่งของจริง ๆนะคะ ไปในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่าเขาได้ออเดอร์กันมาจริง ๆ ค่ะ ดังนั้นค่ะเราก็เลยจะเป็นการเรียนแบบออฟไลน์ค่ะ เจอกันตัวต่อตัว เจอกันเป็นๆ แล้วก็เป็นการปิดคอร์สครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ วันนี้บีมก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้ดูเล็กน้อยค่ะ และนอกเหนือจากนั้นค่ะในช่วงบ่ายค่ะ ก็มีการ zoom in เข้ามาจาก Advisor ของ DITP ทางฝั่งมาเลเซียนะคะ บีมเลยได้อัดบรรยากาศมาฝากเล็กน้อยค่ะ และในงานวันนั้นค่ะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ ได้เชิญทางคุณสุกัญญานะคะ ที่เป็น Advisor ให้กับ DITP ที่ประจำการอยู่ที่มาเลเซียค่ะ มาให้ความรู้ด้วย ให้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ คนมาเลเซียและคนมุสลิมทั่วโลกเลยนะ เขาเชื่อมั่นในฮาลาลของไทยมากน้อยเพียงใดคะ
โอเค ถ้าในมาเลเซียเนี่ยตราฮาลาลของไทยได้รับการยอมรับจากหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับตราฮาลาลในมาเลเซียค่ะ เราจัดอยู่1ใน 60 กว่าฮาลาลที่ได้รับการยอมรับจากประเทศมาเลเซีย เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ได้รับตราฮาลาลจากประเทศไทยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมาขอตราฮาลาลในมาเลเซียค่ะ
อย่างนี้แปลว่าแค่มีฮาลาลของไทย ก็สามารถขายของในประเทศมาเลเซียได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดต่างๆ เราจะเห็นสินค้าของไทยที่มีตราฮาลาลของไทยวางอยู่บน shelf ใน ร้านค้าต่างๆนะคะ
แฟนบีมอะค่ะเป็นคนมาเลเซียเขาเป็น Chinese มาเลนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่กลับไปที่มาเลเซียนะคะ เราก็ไปสังเกตว่าเฮ้ยมันมีสินค้านะหลาย ๆ ตัวเลยนะที่แบบไม่มีฮาลาลแต่ยังสามารถวางขายบน shelf ที่ประเทศมาเลเซียได้
คือถามว่าสินค้าสามารถมาขายในมาเลเซียได้ไหมได้ไม่มีปัญหารัฐบาลไม่ได้ห้าม เพียงแต่ว่าจากการพูดคุยกับผู้นำเข้า สินค้าไทยที่อยู่ในมาเลเซียค่ะเขาแจ้งว่าถ้าสินค้าไม่มีตราฮาลาลเนี่ยพอไปวางบนชั้น ขายของอะค่ะเขาก็จะไม่สามารถขายสินค้าได้แล้วเมื่อเขาขายไม่ได้เขาก็ต้องเอาลงจากเชลฟ์ เป็นภาคบังคับอะค่ะมันก็เลยทำให้ผู้นำเข้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาก็จะเลือกที่จะนำเข้าสินค้าที่มีตราฮาลาลเพราะว่า population ของเขาเนี่ยมีที่เป็นมุสลิมเนี่ยมีถึง 70%แล้ว สำหรับสินค้าฮาลาลเนี่ยเราไม่ได้ขายได้เฉพาะที่เป็นคนมุสลิมเท่านั้น คน non ที่เป็น non มุสลิมก็ซื้อเหมือนกัน
อย่างนี้ก็แปลว่าถึงไม่มีตราหรือสัญลักษณ์ฮาลาลก็สามารถนำสินค้าเนี่ยไปขายในประเทศมาเลเซียได้แค่มันมีเรื่องของข้อจำกัดบางอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และถ้าอยากส่งสินค้าไปสิงคโปร์ อินโดนีเซีย แล้วก็ประเทศในกลุ่มตะวันออกกลาง ต้องทำยังไงบ้างคะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีสองแบบอะค่ะก็คือ ถ้าสมมุติว่าเขามาเจอ buyer ในมาเลเซียแล้วสามารถดิว ปิดดิวกับคนมาเลเซียเอ้ยกับคนประเทศที่สามได้เลยก็สามารถส่งออกไปประเทศที่สามได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถปิดดิวกับ trading company ที่อยู่ในมาเลเซียซึ่งมีลูกค้าที่อยู่ใน ประเทศที่สามเนี่ยก็สามารถซื้อขายผ่าน trading company ที่อยู่ในมาเลเซียก็ได้เหมือนกันค่ะ
สำหรับสินค้าไทยที่อยากส่งออกไปประเทศมาเลเซียต้องมีมาตรฐานอะไรบ้างคะ
ต้นเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าสินค้าที่เราจะส่งมาขายในมาเลเซียเนี่ยเป็นสินค้าอะไร เพราะแต่ละสินค้าจะมีกฎระเบียบในการนำเข้ามามาเลเซียเนี่ยแตกต่างกันไป ซึ่ง สิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องทราบเกี่ยวกับสินค้าของท่านก็คือที่เขาเรียกว่า HS Code อะค่ะ HS Code คือ Harmonized Code ที่เป็นการตกลงระหว่างอาเซียนที่อยู่ภายใต้อาติก้าค่ะว่า HS Code ของสินค้าเราเป็นอะไรเพื่อที่ทางสำนักงานจะเอา HS Code ตัวนั้นไปตรวจสอบกับหน่วยงานของมาเลเซียโดยเฉพาะ ศุลกากรว่ามันมีกฎระเบียบอะไรบ้างซึ่งกฎระเบียบพอเราได้ HS Code ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไป ปลั๊กในระบบของเขา เขาก็จะออกมาเลยว่าสินค้านี้ต้องการใบอนุญาตนำเข้าหรือไม่ ถ้าไม่ก็จะเป็นการนำเข้าปกติ หรือสินค้าเนี่ยต้องการใบจดแจ้ง สินค้ากับกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียหรือไม่ ต้องการใบอย.หรือไม่ อันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสินค้าแต่ละประเภทค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นสินค้าอาหารเนี่ยจะไม่ค่อย strict มากนัก ไม่จำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตนำเข้า ยกเว้นสินค้าบางประเภท อย่างเช่นกลุ่มพวกนมต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีใบอนุญาตนำเข้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าทั่วไปเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตนำเข้า ก็จะเป็นการนำเข้าสามารถนำเข้าได้ทั่วไปเลยค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีอย.มี GMP อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับสินค้าที่เป็นกลุ่มอาหารนะคะ เวลาเขาไปออกงานแสดงสินค้าค่ะ ส่วนมากจะเจอข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างคะ
สิ่งที่ผู้ประกอบการไทยเจอปัญหาตลอดการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในมาเลเซียค่ะ ก็คือ เขาเรียกอะไรอะ expiring date อะค่ะ วันหมดอายุของสินค้า โดยปกติแล้วเนี่ยสินค้า OTOP หรือสินค้าที่ผลิตโดย SME เนี่ย อายุอะค่ะ จะมีสั้นกว่า 1 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางผู้นำเข้าเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าน้อยกว่า 1 ปีเนี่ย โอกาสที่เขาจะไปวางบนเชลฟ์ในร้านค้าต่างๆเนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะหมดอายุก่อนที่จะขายออกไปได้อะค่ะ
สำหรับพี่ๆผู้ประกอบการที่ฟังอยู่แล้วสนใจที่จะส่งออกไปในประเทศมาเลเซียนะคะ อยากทราบว่าทางสำนักงานเองสามารถช่วยอะไรได้บ้างคะ
คงเบื้องต้นเนี่ย ถ้า คือทางสำนักงานเนี่ยมีรายชื่อผู้นำเข้าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วผู้สำนักงานเนี่ยสามารถจะส่งรายชื่อผู้นำเข้าให้กับผู้ประกอบการได้ เพียงแต่ว่าอยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยส่งอีเมลแนะนำสินค้าก่อนเบื้องต้นให้กับผู้นำเข้าที่อยู่ในมาเลเซีย
ครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้คือวิธีที่ทางสำนักงานทำอะค่ะก็คือ หนึ่ง มาดูรายชื่อ list ทั้งหมดเนี่ย มาคัดกรองก่อนว่าสินค้าผู้นำเข้าที่เหมาะกับเราอ่ะเป็นใครบ้าง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นส่งอีเมล อยากให้ติดตามถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องลงทุนนิดนึงโดยการโทรหาว่าทางบริษัทเนี่ยได้รับอีเมลของเราหรือยัง คือทางสำนักงาน จะโทรให้ทั้งหมดก็ เรามีผู้ประกอบการหลายรายที่อยู่ในมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือทั้งหมดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเบื้องต้นถ้าผู้ประกอบการเนี่ยส่งอีเมลติดตาม แล้วก็ เห็นว่ามีศักยภาพที่จะทำการค้าด้วยเนี่ยทางสำนักงานก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือต่อหลังจากนั้น
ส่วนสินค้าที่เป็นนอนฮาลาลนะคะ ถ้าต้องการทำธุรกิจในประเทศมาเลเซียเนี่ยทำได้ไหมแล้วต้องทำอย่างไรบ้างคะ
เบื้องต้นยาขอแจ้งอย่างนี้นะคะ นอกจาก สินค้าฮาลาลแล้วเนี่ย ถามว่าสินค้าที่เป็นนอนฮาลาลเนี่ยสามารถทำตลาดในมาเลเซียได้ไหม ก็ทำได้ คือณตอนนี้เนี่ย มีนักธุรกิจมาเลเซียได้เปิด ร้านหมูกระทะ ชื่อว่าหมูกระทะเลยนะคะ เปิดในมาเลเซียแล้ว ค่อนข้างประสบความสำเร็จ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำเนี่ยก็คือ ต้อง educate คนมาเลเซียว่าวิธีการกินหมูกระทะเนี่ยเป็นยังไง โดยปกติแล้วเนี่ย สินค้าไทยเนี่ยมีหลายอย่างที่มีศักยภาพแล้วเราเห็นว่าสามารถขายได้ในประเทศไทย แต่พอมามาเลเซียแล้วเขาไม่รู้วิธีการ กิน เขาก็จะ ไม่รู้ว่าจะทำการตลาดยังไงค่ะสำหรับผู้นำเข้าเองหรือสำหรับผู้บริโภคอะค่ะ คืออย่างเช่นน้ำจิ้มสุกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดิมเนี่ย ผู้บริโภคมาเลเซียไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอาไปทานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมีการ educate เรื่อยๆเนี่ยก็เริ่ม สามารถขายได้มากขึ้นนะคะ
ขอทราบพฤติกรรมผู้บริโภคของประเทศมาเลเซียหน่อยค่ะ แล้วถ้าเป็นสินค้าพวก cosmetic skincare อย่างเงี้ยค่ะ แนะนำว่าควรทำการตลาดอย่างไรคะ
ถ้าผู้บริโภค กลุ่ม รายได้ปานกลางถึงต่ำอะค่ะ ราคาก็เป็นปัจจัยหลักที่จะ ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้า สองคือความหลากหลายของสินค้าค่ะว่า บางทีก็ เขาก็สนใจที่จะดูความหลากหลายของสินค้า แล้วถ้าเป็นพวกสินค้า personal care หรือ cosmetic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ influencer ที่ใช้สินค้าก็มีผลต่อการตัดสินใจเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีดาราใช้สินค้ากลุ่มไหนก็เหมือนบ้านเราอะค่ะ ว่า เขาจะซื้อตามดาราก็มี แล้วพวก cosmetic ที่เป็นของจากประเทศเกาหลี ก็ได้รับอิทธิพลในมาเลเซียค่อนข้างมากเหมือนกัน สินค้าพวกกลุ่ม cosmetic บางอย่างเนี่ย ประเทศไทยสามารถผลิตได้ก็ไม่ได้แพ้ทางมาเลเซีย แต่ว่าด้วยชื่อเสียงของ ดาราศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สามารถดึงดูด ผู้ซื้อได้มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามก็คือเราก็จะต้อง มาร่วมทำการตลาดกับผู้นำเข้าหรือ distributor ในมาเลเซียด้วย
พวกอาหารทะเลอะค่ะ การให้อาหารสัตว์เหล่านี้ก็ไม่ได้มีเนื้อหมูมาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ สามารถส่งออกไปที่ประเทศมาเลเซียได้หรือเปล่า แล้วจะทำยังไงอะค่ะให้คนมาเลเซียมั่นใจค่ะ
สำหรับคำถามแรกนะคะเกี่ยวกับสินค้ากุ้งคือตัวยาเองยาก็เชื่ออย่างนั้นนะคะว่าสินค้าโดยตัวของมันเองอ่ะมันฮาลาลอยู่แล้ว เหมือนน้ำดื่มโดยแน่นอนโดยตัวของมันมันฮาลาลอยู่แล้วกุ้งก็เช่นเดียวกัน แล้วโดยเฉพาะอาหารทะเลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเชื่อแบบวิถีของอิสลามด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวล ใดๆเลยว่ามันจะต้องผิดหลักการหรืออะไร แต่ว่าสิ่งที่เรา concern ก็คือในระหว่างทางอะค่ะอย่างที่อาจารย์ พงษ์พัฒน์ถามเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็คือสิ่งที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญก็คือระหว่างทางเนี่ยมีการปนเปื้อนกับสินค้าที่ไม่ฮาลาลหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องโลจิสติกอะ เข้ามามีส่วนสำคัญ ถ้าสมมติว่าเขามั่นใจว่าสินค้าที่ส่งมาเนี่ย from farm to fork to fork ฮาลาลทั้งหมดตลอดเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรซึ่งสามารถทำได้ค่ะ
ในเรื่องของการชำระเงินค่ะ อยากทราบว่าคนมาเลเซียนิยมชำระเงินแบบไหน และพวกแบบคริปโต moneyless อย่างเงี้ยล่ะคะ เขาใช้กันหรือเปล่า แล้วคุณสุกัญญาเองแนะนำว่าควรจะชำระเงินแบบไหนคะ
กับพวก moneyless อย่างเช่นพวกคริปโตอะไรต่างๆถามว่ามีการซื้อขายไหมก็เคยมีการซื้อขายแต่ว่า มีเคสหนึ่งที่เกิดปัญหาค่ะว่า มีการซื้อขายแล้วปรากฏว่าเป็นสแกมเมอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าส่วนตัวยายังไม่แนะนำให้ใช้วิธีการนี้ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าจะมีการ ซื้อขายการโอนเงินเนี่ยแนะนำให้เป็นการโอนเงิน โดยใช้ บัญชีของบริษัท บัญชีของนิติบุคคลแทนที่เป็นบัญชีส่วนบุคคลนะคะเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาระหว่างทาง อย่างเช่นมีเคสหนึ่งอะค่ะผู้นำเข้ามาเลเซียเนี่ย ซื้อน้ำปลาจากประเทศไทย แล้วโอนเงิน ผ่าน Money Changer แล้วปรากฏว่าพอไปถึงปลายทางที่ไทยเนี่ย เข้า เงินที่โอนไปเนี่ยเข้าบัญชีของเขาเรียกอะไรพวกกลุ่ม call center ค่ะ แล้วปรากฏว่า ทางตำรวจไทยจึงอายัดเงินนี้ไปทำให้ผู้ขายผู้ประกอบการไทยเนี่ยไม่สามารถส่งสินค้ามามาเลเซีย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามอยากให้เป็นการโอนเงินที่ ผ่านบัญชีบริษัทกับบริษัทอะค่ะ
เอาน้ำปลาร้าเนี่ยไปขายในมาเลเซียได้หรือเปล่าคะ
น้ำปลาร้าก็เป็นอีกสินค้าหนึ่งที่คนมาเลเซียยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทานกันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังจะต้อง educate คนมาเลเซียว่าน้ำปลาร้าเนี่ยสามารถไปทำอะไรได้บ้าง ครั้งที่แล้วเนี่ยค่ะทางสำนักงานได้จัดงาน Think Thailand แล้วนำ สินค้าน้ำปลาร้ามาขาย แล้วเขาทำให้ ผู้ที่เข้ามาชมงานนะคะทานเลย แล้วปรากฏว่าผู้ที่มาชมงานอ่ะชอบสินค้าน้ำปลาร้าเพียงแต่ว่าเขายังไม่รู้ว่า จะไปปรุงยังไง
อยากรู้ว่าคนมาเลเซียชอบเล่นโซเชียลมีเดียอะไรบ้างค่ะ
ทางมาเลเซียถ้าตามข้อมูลที่ออกมาก็คือคนมาเลเซียใช้ WhatsApp มากที่สุด ซึ่งทางคนไทยจะไม่ค่อยใช้ WhatsApp ใช่ไหมคะ บางท่านอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำว่า มีแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่ แต่คนมาเลเซียใช้อยู่ประมาณ 90% ซึ่งยาเองยาก็ใช้ WhatsApp ค่อนข้างเยอะในการติดต่อประสานงานกับผู้นำเข้ามาเลเซียบ้าง หรือ หน่วยงานราชการอะไรต่างๆ เราก็จะใช้ WhatsApp คุยกัน WhatsApp จะเปรียบเสมือน LINE ในประเทศไทยอะค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะมี WhatsApp Business ที่เราสามารถไปอัปโหลดข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับสินค้าในตัว WhatsApp ได้ด้วย แต่คือทางสำนักงานเองก็จะใช้แค่ WhatsApp ทั่วไป แต่ว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เขาสามารถเชื่อม ตัว WhatsApp กับ แพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่น Facebook Instagram อะไรต่างๆค่ะ เขาสามารถไปเชื่อม WhatsApp กับ แพลตฟอร์มอื่นๆ คือถ้าให้ rank เนี่ย เบื้องต้นยาคิดว่าน่าจะเป็น WhatsApp Facebook Instagram แล้วก็ TikTok
WhatsApp Facebook Instagram
ประชากรที่มาเลเซียมีทั้งหมดกี่ล้านคนคะ
ประชากรที่มาเลเซียมีอยู่ประมาณ
ประชากร
32.7 หรือประมาณ 33อะค่ะ
ประ
โดยเป็นคนมาเลเซียที่เป็นcitizen นะคะ อยู่ประมาณ 3 30 ล้าน แล้วก็เป็น non citizen ที่เป็นชาวต่างชาติ แต่มาอยู่ประจำที่มาเลเซียอยู่ประมาณ
2-3 ล้าน
2 ล้านกว่าถึง 3 ล้านค่ะ
สินค้าไทยเนี่ยมีโอกาสในมาเลเซียหรือเปล่าคะ แล้วสำหรับเราผู้ประกอบการต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ก็มีโอกาสค่ะ เพียงแต่ว่า ผู้ประกอบการเองก็จะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะมาเจาะตลาดมาเลเซีย ซึ่ง คือเราจะต้องรู้วิธีการ ทำตลาด แล้ว การเตรียมเอกสารต่างๆในการนำเสนอสินค้าของเราให้เป็นที่สนใจอะค่ะ อย่างเช่นการทำ company profile เพื่อให้ทางผู้นำเข้าเนี่ย สนใจเหมือนอย่างเช่นทางสำนักงานใช่ไหมคะ เวลาเราจะจัด business matching ให้กับผู้ประกอบการเนี่ย เราจะส่ง company profile ทั้งหมดให้กับ ผู้นำเข้าในมาเลเซียเป็นคนตัดสินใจเลือกเองว่าจะเลือกสินค้าจะเลือกทำ business matching กับผู้ประกอบการไทยหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนำเสนอการใช้ภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษอะค่ะ อันนี้เนี่ย ก็มีความสำคัญนะคะ เพราะสมมุติว่า ผู้นำเข้าไปดู company profile ของเราแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ดึงดูดน่าสนใจ บางทีเขาก็จะตัดทิ้งโดย ถึงแม้ว่าเราจะมีสินค้าดีก็ตามอะค่ะ
ยังไม่ทันคุย ยังไม่ทัน
แต่วิธีการ present ตัวสินค้าเนี่ย ยังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถูกตัดทิ้งโดยอัตโนคือแบบ <laughs> น่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องทราบก็คือ สมมุติถ้าเราจะไปทำการค้ากับพวกห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องแน่ใจว่ากำลังการผลิตของเราเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่า เราสามารถตอบสนองกับความต้องการของเขาได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Key Success หรือ Success Factor ที่จะทำให้ผู้ประกอบการไทยสามารถประสบความสำเร็จสามารถพิชิตตลาดมาเลเซียได้จริงมีอะไรบ้างคะ
หนึ่งยาคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับศักยภาพในการผลิตสินค้าของไทยอะค่ะว่าเรามีศักยภาพในการผลิตมากน้อยแค่ไหนสามารถตอบสนองกับความต้องการของ buyer ในมาเลเซียหรือไม่ แล้วความน่าเชื่อถือของผู้ผลิตด้วย ตอนเจรจาเวลาเขาขอข้อมูลต่างๆเนี่ยผู้ผลิตหรือผู้ส่งออกเนี่ยสามารถส่งข้อมูลตามที่เขา request มาหรือไม่ อย่างเช่นสมมติเขา request ขอใบเสนอราคา โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะเจอปัญหา ผู้ประกอบการไทยเนี่ยพอเขาขอใบเสนอราคาปุ๊บเนี่ย ผู้ประกอบการไทยจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะที่จะตอบอีเมลเขา ซึ่งยังไม่แน่ใจว่า มันเป็นเพราะ การใช้ภาษาอังกฤษหรืออะไร บางทีเนี่ยคือถ้าฝั่งมาเลเซียเวลาเขาดีลธุรกิจอะค่ะ เขาค่อนข้างรวดเร็ว สมมติส่งเช้าตอบบ่ายอีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะไม่ตอบเป็นใบเสนอราคาทันทีเลยก็ได้ แต่อย่างน้อยให้ตอบว่าเราได้รับอีเมลเขาแล้วนะกำลังดำเนินการอยู่สำหรับใบเสนอราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรายังขาดตรงนี้อยู่ค่อนข้างมาก เวลาเขาขออะไรเราจะไม่ค่อยตอบเขาทันที
ตรงนี้ขอเพิ่มส่วนตัวหน่อยค่ะ บอกเลยว่าเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าคนไทยแล้วนะคะ เก่งแต่บุกอย่างเดียวเลยค่ะ พอบุกไปเรียบร้อยแล้ว เราไม่ได้เตรียมแผนตั้งรับไว้ไงคะ ตรงนี้เลยทำให้เป็นข้อผิดพลาดที่ทำให้เราเสียโอกาสเยอะมากๆเลยค่ะ
ตัวที่3ยาว่าอยู่ที่ตัวสินค้าว่าสินค้าเนี่ยมีมาตรฐานหรือไม่ สินค้าเป็นที่รู้จักในประเทศไทยหรือยัง ถ้าสมมติว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นที่ได้รับการยอมรับในประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็จะถือว่ามีแต้มต่อที่จะออกมาต่างประเทศ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้บอกว่าสินค้าของเราเนี่ยสมมติมีขายแล้วตามอะไรตามเซเว่นตาม คืออย่างน้อยเรามีโปรไฟล์เกี่ยวกับแบรนด์สินค้าของเราอะค่ะ หรือเคยมีการส่งออกไปประเทศอื่นมาแล้วก็เลยอยากมานำเสนอให้กับประเทศมาเลเซียบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันที่สี่คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับราคาสินค้า ราคาสินค้าเนี่ยก็ควรที่จะสมเหตุสมผล ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถที่จะ ทำการค้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอันสุดท้ายน่าจะเป็นเกี่ยวกับแผนการตลาดที่เราจะทำร่วมกับ ผู้นำเข้าในมาเลเซียเพื่อที่เขาเนี่ยสามารถทำการตลาด ในมาเลเซียได้ เหมือนอย่างที่ยาได้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่อะค่ะ ว่าถ้าสมมติเราจะขาย น้ำจิ้ม สุกี้ เราก็มีแผนการทำ cooking demonstration ยังไง กับ ผู้นำเข้าในมาเลเซีย เพื่อที่จะให้ผู้ buyer ผู้บริโภคในมาเลเซียเนี่ยรู้ถึงวิธีการกินน้ำจิ้มสุกี้อันนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะสำหรับเบื้องต้น
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายนี้อยากถามว่าการทำการตลาดต่างประเทศเนี่ยมันยากหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วอ่ะยามองว่าการทำตลาดต่างประเทศเนี่ยถ้าจะมองว่ามันยากมันก็ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มหาข้อมูลแล้วก็เริ่ม วางแผนให้มัน เป็นไปตาม step อะค่ะ เราก็จะค่อยๆ explore ว่า ตลาดแต่ละประเทศเนี่ย มันจะมีช่องทางที่จะไปเจาะตลาดได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมความพร้อมฝั่งเราด้วย แล้วศึกษาตลาดไปพร้อมๆกันนะคะ
เรียนจบจบโครงการกันเรียบร้อยค่ะ happy ดีดามากแล้วเจอกันใหม่ในโครงการหน้าๆนะคะ